สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Supawadee Chanel กันนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูเนี่ยค่ะ กำลังเดือดเลย เพื่อนๆน่าจะรู้นะคะว่าคืออะไร นี่ค่ะ ขาหมู จะทำข้าวขาหมูค่ะ เมนูข้าวขาหมู อยากกินข้าวขาหมูเนี่ยค่ะ ดูดิ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ 3 ชิ้น เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก มีแต่เนื้อ นี่ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเป็นหอมแดง กระเทียม เม็ดพริกไทย แล้วก็ขิง แล้วก็เห็ดหอมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีซอส ซีอิ๊วหวานนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรส แล้วก็ผงปรุงรส เราจะไม่ได้ใช้ผงพะโล้นะคะ เราจะใช้ ปรุงเอาเองค่ะ ก็เป็นคนชอบกินข้าวขาหมู น้ำมันก็จะออกแบบเค็มๆหวานๆอย่างเงี้ยค่ะ ชอบมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรา ต่อไปเราก็จะมาทำ ผักกาดดอง เอาไว้กินกับข้าวขาหมูเนี่ยนะคะ กำลังต้มอยู่ ต้มให้มันสุก พอต้มสุกแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำของเนี่ยค่ะ น้ำของ พะโล้เนี่ยค่ะ น้ำของต้มขาหมูเนี่ยค่ะ เอาไปต้มเคี่ยวกับน้ำตาลอีกทีหนึ่ง ให้มันเกิดความนุ่มกว่าเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังเดือดเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอชมนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ นี่เราต้มไข่ ต้มไข่เพื่อเอาไปไว้ใส่ใน หม้อข้าวขาหมูนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังเดือดเลย ไข่กำลังเดือด เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆ ตุ๋นสัก3ชั่วโมงนะคะ 3-4 ชั่วโมง เดี๋ยวเราก็จะได้ขาหมูที่แบบนุ่ม นุ่มลิ้นละลายในปาก นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ อันนี้วิธีทำผักกาดดอง เราก็จะหั่นฝอยก่อนนะคะ นี่ค่ะ หั่นฝอยเอาไว้แล้วเราก็ เอามาเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บนะคะ เนี่ยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันเดือด แล้วเดี๋ยวผักกาดดองก็จะมีความนุ่มมากกว่าเดิมอะค่ะ แล้วก็จะออกหวานนะคะ หวานๆเค็มๆค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มข้าวขาหมูค่ะ ก็จะมีพริก มีกระเทียม มี น้ำส้มสายชู แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ผักชีหั่นซอยใส่ให้ดูสวยงามนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆค่ะ ถ้าน้ำจิ้ม ข้าวขาหมูนะคะ เสร็จแล้วน้ำจิ้ม เดี๋ยวเรารอตุ๋น ให้เสร็จ นะคะ ตุ๋นให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวเราจะจัดใส่จาน นะคะ หลังจากที่เราตุ๋นนะคะ ตุ๋นขาหมู นะคะ พอเสร็จจากนี้ใช่ไหมคะ ตุ๋นพอให้มันเปื่อยๆ มันเริ่มเปื่อยนะคะ เนี่ยสีเริ่ม เปลี่ยนแล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไข่ต้มเนี่ยค่ะ ที่เราปอกเอาไว้เนี่ย ใส่ลงไปนะคะ เพื่อที่ ให้ไข่เนี่ย เอาลงไปตุ๋นอีกทีหนึ่ง มันจะได้เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล มันจะดูน่ากินนะคะ ยังไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตา จัดใส่จานกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ